คนส่วนใหญ่เข้าใจคำว่าอำนาจผิดตั้งแต่ต้น เราถูกสอนให้เชื่อว่าอำนาจคือการสั่ง การคุม การชนะ คือเสียงที่ดังที่สุด คือคนที่โต้กลับได้แรงที่สุด คือคนที่ใครเถียงไม่ได้ แต่ถ้าคุณมองดีๆ คนแบบนั้นมักต้องใช้พลังตลอดเวลา และคนที่ต้องใช้พลังแปลว่าเขายังไม่ได้รับการยอมรับจริง อำนาจที่แท้จริงไม่ต้องออกแรง มันทำให้คนอื่นหยุดเอง ทำไมบางคนแค่เดินเข้ามาห้องก็เงียบ เขาไม่ได้ขู่ ไม่ได้มองแรง ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่บรรยากาศเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะเขาน่ากลัว แต่เพราะสมองของคนรอบข้างกำลังประเมินบางอย่าง สมองมนุษย์ไม่ได้ยอมต่อความแรง แต่มันยอมต่อความมั่นคงที่คาดเดาไม่ได้ คนที่มีอำนาจจริงไม่รีบตอบ ไม่รีบโต้ ไม่รีบอธิบาย และความไม่รีบทำให้คนอื่นเริ่มระวังตัว อำนาจไม่ใช่การควบคุมคนอื่น แต่มันคือการควบคุมตัวเอง คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เขาต้องควบคุมคนอื่น คนที่นิ่งพอไม่ต้องควบคุมใคร นี่คือเหตุผลที่คนเสียงดังมักถูกท้าทาย แต่คนพูดน้อยกลับไม่ค่อยมีใครกล้าล้ำเส้น ไม่ใช่เพราะเขาอันตราย แต่เพราะเขาไม่ส่งสัญญาณอ่อนแอออกมา สมองมนุษย์สยบต่ออะไร ไม่ใช่ความฉลาด ไม่ใช่ความเก่ง ไม่ใช่ความเหนือกว่า แต่คือความไม่ต้องการการยืนยัน คนที่ต้องการการยืนยันจะรีบอธิบาย คนที่ไม่ต้องการจะพูดเมื่อจำเป็น และสมองของคนฟังจะแปลความเงียบแบบนั้นว่า คนนี้ไม่ต้องพิสูจน์อะไร แปลว่าเขาเคยผ่านอะไรมามากแล้ว อำนาจเริ่มตรงนั้น อำนาจที่แท้จริงไม่ได้ทำให้คนกลัว แต่มันทำให้คนคิดก่อนขยับ คุณไม่ต้องห้าม ไม่ต้องเตือน ไม่ต้องตั้งกฎ คนอื่นจะตั้งกฎให้ตัวเองเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณ และนั่นคืออำนาจที่ไม่มีใครแย่งได้ อำนาจภายในคือคนที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย ถ้าอำนาจต้องถูกพิสูจน์ แปลว่าอำนาจนั้นยังไม่มั่นคง คนที่มีอำนาจจริงไม่เคยรู้สึกว่าต้องทำให้ใครเชื่อ และนี่คือจุดเริ่มต้นของอำนาจภายใน อำนาจที่ไม่ได้เกิดจากตำแหน่ง คำพูด หรือการยอมรับจากใคร แต่เกิดจากความนิ่งภายในที่คนอื่นสัมผัสได้ แม้คุณจะไม่พูดอะไรเลย คนที่อธิบายน้อย มักถูกเชื่อมากกว่า ลองสังเกตดู เวลามีใครบางคนอธิบายยาว อธิบายถี่ อธิบายทุกการกระทำ สมองของคนฟังจะตั้งคำถามทันทีว่า ทำไมเขาต้องอธิบายเยอะขนาดนี้ ในทางกลับกัน คนที่พูดสั้น เลือกพูด และยอมปล่อยให้บางอย่างไม่ถูกอธิบาย กลับถูกมองว่าน่าเชื่อถือ ไม่ใช่เพราะเขาฉลาดกว่า แต่เพราะเขาไม่กลัวการถูกเข้าใจผิด คนที่กลัวการถูกเข้าใจผิด จะรีบแก้ภาพ รีบอธิบาย รีบปกป้องตัวเอง แต่คนที่มีอำนาจภายในไม่กลัวภาพใด ๆ เพราะเขาไม่ได้วางคุณค่าของตัวเองไว้ในความคิดของคนอื่น อำนาจเริ่มจากการไม่รีบตอบสนอง หนึ่งในสัญญาณของอำนาจภายในคือ การไม่ตอบสนองทันที ไม่ใช่เพราะไม่รู้ ไม่ใช่เพราะไม่สนใจ แต่เพราะเขาเลือกตอบสนอง แทนที่จะตอบโต้ ความต่างระหว่างสองอย่างนี้สำคัญมาก การตอบโต้คือการถูกดึงเข้าเกมของอีกฝ่าย การตอบสนองคือการเลือกว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คนที่มีอำนาจไม่ปล่อยให้ใครกำหนดจังหวะอารมณ์ของเขา เขาไม่รีบโกรธ ไม่รีบแก้ต่าง และไม่รีบพิสูจน์ว่าใครผิด ความนิ่งตรงนี้ทำให้คนอื่นเริ่มระวังคำพูดโดยไม่รู้ตัว ทำไมคนที่ไม่โต้กลับจึงดูน่าเกรงขาม เพราะสมองมนุษย์กลัวสิ่งที่อ่านไม่ออก คนที่โต้กลับแรงอ่านง่าย เขาโกรธ เขาแพ้ เขาถูกกระทบ แต่คนที่ไม่โต้ ไม่อธิบาย ไม่แสดงอารมณ์ ทำให้สมองอีกฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่า เขาคิดอะไรอยู่ และเมื่อเราไม่แน่ใจ เราจะเริ่มระวังตัว อำนาจภายในไม่ได้ทำให้คนกลัว แต่มันทำให้คนไม่กล้าประมาท คนที่ไม่ต้องการการยอมรับ คือคนที่ได้อำนาจเสมอ ความต้องการการยอมรับคือการเปิดช่องอ่อนแอ ทันทีที่คุณต้องการให้ใครเห็นคุณค่า คุณได้ส่งอำนาจบางส่วนให้เขาไปแล้ว เพราะเขาสามารถให้หรือไม่ให้ในสิ่งที่คุณต้องการ คนที่มีอำนาจภายในไม่เอาคุณค่าของตัวเองไปฝากไว้กับใคร เขาฟังคำชมได้ แต่ไม่พึ่งคำชม เขารับคำวิจารณ์ได้ แต่ไม่สั่น เขาไม่ได้ปิดตัว แต่เขาไม่ต้องการให้ใครมารับรองตัวตน และนั่นทำให้ไม่มีใครสามารถควบคุมเขาได้ อำนาจของคนที่ไม่กลัวเสียหน้า คนส่วนใหญ่พยายามรักษาหน้าเพราะกลัวเสียอำนาจ แต่ความจริงคือการกลัวเสียหน้า คือการยอมรับว่าภาพลักษณ์สำคัญกว่าตัวตนจริง คนที่มีอำนาจภายในไม่กลัวการดูผิด ไม่กลัวการเงียบ และไม่กลัวการถูกเข้าใจผิดชั่วคราว เพราะเขารู้ว่าระยะยาว ความสม่ำเสมอจะพูดแทนเขาเอง และคนที่ไม่กลัวเสียหน้า คือคนที่ไม่มีใครใช้หน้ามาเป็นอาวุธใส่เขาได้ ทำไมคนแบบนี้ถึงไม่ค่อยถูกท้าทาย ไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาดุที่สุด แต่เพราะเขาไม่แสดงความจำเป็นต้องชนะ คนที่ต้องชนะคือคนที่ยังรู้สึกไม่พอ แต่คนที่นิ่งพอจะไม่ส่งสัญญาณนั้นออกมา และสมองของคนรอบข้างจะรับรู้ทันทีว่า คนนี้ไม่ได้อยู่ในโหมดแข่ง เมื่อไม่มีเกมก็ไม่มีการท้าทาย อำนาจภายในทำให้คุณไม่ต้องแสดงอำนาจ นี่คือแก่นแท้ คนที่มีอำนาจจริงไม่ต้องแสดง เพราะการแสดงคือการขอการรับรู้ และคนที่ขอคือคนที่ยังไม่มี อำนาจภายในทำให้คุณไม่รีบพูด ไม่รีบตัดสิน และไม่รีบขยับ และความไม่รีบทำให้ทุกการขยับของคุณถูกจับตามอง ไม่ใช่เพราะคุณพยายาม แต่เพราะคนอื่นเริ่มปรับตัวเข้าหาคุณ อำนาจทางจิตวิทยาคือคนที่คุมจังหวะ นั่นแหละคนที่คุมเกม อำนาจที่คนส่วนใหญ่มองไม่ออก มักไม่ใช่อำนาจจากตำแหน่ง แต่คืออำนาจจากจังหวะ ใครคุมจังหวะ คนนั้นคุมเกม ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขาไม่ถูกดึงให้เล่นตามจังหวะของใคร ทำไมคนที่รีบมักเสียอำนาจก่อน ความรีบคือสัญญาณของการถูกบีบ ไม่ว่าคุณจะรีบอธิบาย รีบโต้ รีบแก้ หรือรีบตัดสินใจ สมองของคนรอบข้างจะรับรู้ทันทีว่า คนนี้กำลังถูกแรงบางอย่างผลัก และทันทีที่คุณถูกผลัก คุณก็ไม่ได้คุมจังหวะอีกต่อไป คนที่มีอำนาจไม่รีบ ไม่ใช่เพราะช้า แต่เพราะเขาเลือกเวลาเอง การคุมเวลาคือการคุมพื้นที่ ลองสังเกต คนที่เดินเข้าห้องแล้วไม่รีบพูด เขาไม่ทัก ไม่อธิบาย ไม่เริ่ม แต่คนอื่นจะเริ่มปรับตัว บางคนเงียบ บางคนรอ บางคนชะลอคำพูด ไม่ใช่เพราะเขาสั่ง แต่เพราะสมองมนุษย์ไม่ชอบความไม่แน่ใจ และคนที่สร้างความไม่แน่ใจอย่างสงบ คือคนที่คุมพื้นที่ได้ พูดน้อยแต่ทำให้คนฟังเงียบ อำนาจทางจิตวิทยาไม่ใช่การพูดดัง แต่คือการทำให้คนอื่นหยุดพูด ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยการรับรู้ว่าคำพูดของเขามีผล คนที่พูดทุกเรื่องจะทำให้คำพูดไม่มีน้ำหนัก คนที่เลือกพูดจะทำให้ทุกคำถูกฟัง ไม่ใช่เพราะคำพูดพิเศษ แต่เพราะความเงียบรอบคำพูดนั้นมีพลัง ความเงียบที่ไม่อึดอัดคืออำนาจ ความเงียบมีสองแบบ แบบแรกคือความเงียบที่ทุกคนอยากหนี แบบที่สองคือความเงียบที่ทุกคนรอ ความเงียบแบบที่สองเกิดจากคนที่ไม่รีบเติม ไม่รีบกลบ และไม่กลัวช่องว่าง คนที่กลัวความเงียบจะรีบพูด คนที่มีอำนาจจะปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนเขา และเมื่อความเงียบไม่ถูกเติม คนอื่นจะเริ่มคิด ปรับ และระวัง ทำไมคนที่ขยับนิดเดียวทุกคนมอง เพราะเขาไม่ขยับพร่ำเพรื่อ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาจึงถูกอ่านว่ามีเหตุผล คนที่เคลื่อนไหวบ่อยจะถูกมองว่าไร้ทิศทาง แต่คนที่อยู่นิ่งแล้วขยับ จะถูกมองว่ากำลังตัดสินใจ อำนาจทางจิตวิทยาจึงไม่ได้อยู่ที่การกระทำ แต่อยู่ที่ความถี่ของการกระทำ การไม่ตอบทันทีคือการคืนเกมให้ตัวเอง เมื่อมีคนโยนคำถาม โยนแรงกดดัน หรือโยนความคาดหวังมาให้คุณ การตอบทันทีคือการรับเกมนั้น การหยุด คิด และเลือกตอบ คือการบอกโดยไม่พูดว่า ผมเป็นคนเลือกจังหวะ ไม่ใช่คุณ คนที่มีอำนาจไม่ปฏิเสธบ่อย แต่เขาไม่รับทุกอย่าง และการไม่รับโดยไม่ต้องปะทะ คือพลังที่ทำให้คนอื่นต้องชะลอ ทำไมคนที่ไม่รีบตัดสินใจถึงดูน่าเกรงใจ เพราะการตัดสินใจเร็วมักมาจากความกลัวพลาด แต่การตัดสินใจช้าอย่างมั่นคง มาจากความมั่นใจว่า ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ผมรับมันได้ คนที่รับผลได้ไม่ถูกควบคุมด้วยเวลา และคนที่ไม่ถูกควบคุมด้วยเวลา คือคนที่อำนาจไม่ไหลออก อำนาจทางจิตวิทยาคือการทำให้คนอื่นปรับตัวเอง คุณไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องเตือน ไม่ต้องตั้งกฎ คนอื่นจะเริ่มพูดเบาลง ช้าลง และเลือกคำมากขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณขู่ แต่เพราะคุณไม่ขยับตามแรงของเขา และเมื่อแรงไม่ถูกสะท้อน มันจะอ่อนลงเอง ทำไมคนที่คุมจังหวะถึงไม่ต้องใช้พลัง เพราะเขาไม่เล่นทุกเกม เขาเลือกว่าเกมไหนควรเล่น และการเลือกคือสิ่งที่คนอื่นไม่มี คนที่มีอำนาจไม่ได้ชนะทุกครั้ง แต่เขาไม่แพ้ในเกมที่ไม่จำเป็น สรุปอำนาจทางจิตวิทยา อำนาจทางจิตวิทยาไม่ใช่การคุมคน แต่คือการคุมจังหวะของตัวเอง เมื่อคุณคุมจังหวะได้ คนอื่นจะเริ่มคุมตัวเอง และเมื่อคนอื่นต้องคุมตัวเองต่อหน้าคุณ นั่นคืออำนาจที่ไม่ต้องแสดง อำนาจสังคมคือคนที่ไม่มีใครกล้าล้ำเส้น อำนาจสังคมไม่ใช่การทำให้คนอื่นกลัว แต่คือการทำให้คนอื่นคิดก่อนจะข้ามเส้น คนที่มีอำนาจแบบนี้ไม่ต้องพูดว่า อย่าทำแบบนั้นกับผม แต่คนรอบข้างจะรู้สึกเองว่าไม่ควรทำ และความรู้สึกนั้นไม่ได้เกิดจากคำขู่ แต่มาจากรูปแบบพฤติกรรมที่สม่ำเสมอ ทำไมบางคนไม่ต้องตั้งขอบเขตแต่ไม่มีใครล้ำ เพราะขอบเขตที่แท้จริงไม่ได้ถูกประกาศ แต่มันถูกแสดง คนที่มีอำนาจทางสังคมไม่จำเป็นต้องพูดว่า อะไรรับได้ อะไรรับไม่ได้ เขาใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เปิดช่อง เขาไม่หัวเราะกับการล้ำเส้น ไม่เล่นต่อกับความไม่เคารพ และไม่ยอมปรับตัวเพื่อให้ใครสบายใจในสิ่งที่เขาไม่โอเค และเมื่อพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ สมองของคนรอบข้างจะเรียนรู้ทันทีว่า เส้นของเขาอยู่ตรงนี้ อย่าข้าม ขอบเขตที่มีอำนาจไม่ได้มาจากคำว่าไม่ หลายคนคิดว่าการมีขอบเขตคือการปฏิเสธเก่ง แต่ความจริงคือ คนที่ต้องพูดว่าไม่บ่อย มักตั้งขอบเขตช้าไปแล้ว อำนาจสังคมเกิดจากการไม่เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องปฏิเสธ คนที่มีอำนาจจะเลือกตั้งแต่ต้นว่า เขาจะอยู่ตรงไหน กับใคร และในรูปแบบใด และการเลือกตั้งแต่ต้นทำให้เขาไม่ต้องแก้ภายหลัง ทำไมบางคนไม่ถูกล้อ ไม่ถูกแซะ ไม่ถูกทดสอบ ไม่ใช่เพราะเขาดุ ไม่ใช่เพราะเขาแรง แต่เพราะเขาไม่ตอบสนองในแบบที่เปิดเกม เมื่อถูกแซะ เขาไม่หัวเราะตาม แต่ก็ไม่โกรธ เขารับรู้แล้วปล่อยผ่านโดยไม่เปลี่ยนท่าที สมองของคนที่แซะจะเริ่มรู้สึกว่า เล่นกับคนนี้แล้วไม่สนุก และเมื่อมันไม่สนุก เกมจะหยุดเอง อำนาจสังคมไม่ได้มาจากการเอาคืน แต่มาจากการไม่ให้รางวัล พลังของความสม่ำเสมอ ขอบเขตที่คนเคารพไม่ได้เกิดจากการยืนยันครั้งเดียว แต่มาจากการเป็นเหมือนเดิมทุกครั้ง คุณไม่ต้องอธิบาย คุณไม่ต้องเตือน แค่ไม่เปลี่ยน ไม่ว่าใครจะลอง เมื่อคนรอบข้างเห็นว่าคุณไม่ต่อรองกับตัวเอง เขาจะหยุดต่อรองกับคุณ ทำไมคนที่มีอำนาจทางสังคมถึงไม่ต้องยกตัวเอง เพราะเขาไม่ต้องพิสูจน์สถานะ คนที่ต้องบอกว่าตัวเองสำคัญมักไม่ถูกมองว่าสำคัญ แต่คนที่ไม่พูดอะไรเลย กลับถูกจัดวางในตำแหน่งบางอย่างโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะเขาเหนือกว่า แต่เพราะเขาไม่ยอมลดตัวเองเพื่อให้ใครยอมรับ อำนาจของการไม่ปรับตัวเกินจำเป็น การปรับตัวไม่ใช่เรื่องผิด แต่การปรับตัวจนเสียตัวตนคือการส่งสัญญาณอ่อนแอ คนที่มีอำนาจทางสังคมจะปรับในสิ่งที่เหมาะและหยุดในจุดที่ควร เขาไม่ยอมแลกความเคารพกับความสบายชั่วคราว และคนรอบข้างจะรับรู้ว่า ถ้าอยากอยู่ใกล้เขาต้องขยับตัวเอง ไม่ใช่เพราะเขาบังคับ แต่เพราะเขาไม่ขยับเพื่อใคร ทำไมอำนาจทางสังคมถึงทำให้คนอื่นยอมโดยไม่รู้ตัว เพราะมันไม่ใช่การชนะ แต่เป็นการจัดระเบียบ เมื่อคุณไม่เล่นเกม ไม่รับบท และไม่เปิดช่อง คนอื่นจะเริ่มจัดตำแหน่งตัวเองต่อหน้าคุณ บางคนถอย บางคนเคารพ บางคนเลือกอยู่ห่าง และทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย สรุปอำนาจสังคม อำนาจสังคมไม่ใช่การทำให้ใครกลัว แต่คือการทำให้ไม่มีใครกล้าล้ำเส้น ไม่ใช่เพราะคุณแรง แต่เพราะคุณชัดกับตัวเอง และเมื่อคุณไม่ต่อรองกับคุณค่าของตัวเอง คนอื่นจะไม่ต่อรองกับคุณ อำนาจในความสัมพันธ์ คือคนที่ไม่ต้องการใคร แต่ถูกเลือกเสมอ อำนาจในความสัมพันธ์เป็นอำนาจที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากยอมรับว่ามีอยู่จริง เพราะมันไม่ใช่อำนาจที่ใครอยากฝึก มันไม่ทำให้คุณรู้สึกสำคัญทันที ไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนือกว่าใคร แต่อำนาจแบบนี้ทำให้คุณไม่ตกอยู่ใต้แรงของใคร และนั่นคือเหตุผลที่คนอื่นมักจะขยับเข้าหาคนที่มีอำนาจแบบนี้โดยไม่รู้ตัว ทำไมคนที่ไม่ต้องการจึงมีอำนาจมากกว่า ในความสัมพันธ์ คนที่ต้องการมากกว่ามักเสียอำนาจก่อน ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะเขาเอาความมั่นคงของตัวเองไปผูกกับการตอบสนองของอีกฝ่าย ทันทีที่คุณต้องการคำตอบ ต้องการการยืนยัน ต้องการการอยู่ต่อ คุณได้ส่งอำนาจบางส่วนไปให้เขาแล้ว ไม่ใช่เพราะเขาขอ แต่เพราะคุณวางมันไว้ให้เอง ความต่างระหว่างอยากมีกับกลัวเสีย อยากมีคือความรู้สึกที่เปิด กลัวเสียคือความรู้สึกที่หด ผู้ชายที่มีอำนาจในความสัมพันธ์อาจอยากมีใครสักคน แต่เขาไม่กลัวเสีย เขาไม่เร่ง ไม่รั้ง และไม่จับแน่น เพราะเขารู้ว่าถ้าความสัมพันธ์ต้องถูกบังคับให้เกิด มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ และความรู้สึกนี้ถูกส่งออกไปโดยไม่ต้องพูด ทำไมคนที่ไม่ง้อถึงไม่ถูกทิ้งง่าย ไม่ใช่เพราะเขาใจแข็ง แต่เพราะเขาไม่ได้วางชีวิตไว้ในมือของอีกฝ่าย เขาไม่ได้หายเพื่อเรียกร้อง และไม่ได้อยู่เพื่อขอความรัก เขาอยู่เพราะเขาเลือกอยู่ และถ้าอีกฝ่ายถอย เขาก็ยังยืนอยู่ได้ สมองของอีกฝ่ายจะรับรู้ทันทีว่า ถ้าฉันเดินออกไป เขาจะไม่พัง และความจริงข้อนี้ทำให้คนคิดหนักขึ้นก่อนจะทิ้ง อำนาจของการไม่รีบผูกมัด คนที่รีบผูกมัดมักทำเพราะกลัว กลัวเสีย กลัวพลาด กลัวไม่พอ แต่คนที่มีอำนาจไม่รีบ เขาไม่ได้ปิด แต่เขาไม่เร่ง เขาให้พื้นที่ ให้เวลา และให้ความรู้สึกเติบโตเอง และเมื่อความสัมพันธ์ไม่ถูกเร่ง มันจะเริ่มลึกขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม ทำไมคนที่เลือกจึงมีพลังมากกว่าคนที่รอ การรอคือการวางชีวิตไว้ในมือของใคร การเลือกคือการยืนอยู่ในชีวิตของตัวเอง ผู้ชายที่มีอำนาจในความสัมพันธ์ไม่ถามว่า คุณจะเลือกผมไหม แต่ถามตัวเองว่า สิ่งนี้สอดคล้องกับชีวิตผมหรือเปล่า และการตั้งคำถามนี้ทำให้เขาไม่ยอมแลกตัวตนกับการถูกเลือก คนแบบนี้ไม่ได้เลือกบ่อย แต่เมื่อเขาเลือกมันจริง และความจริงนั้นคือสิ่งที่อีกฝ่ายรู้สึกได้ทันที ทำไมผู้ชายแบบนี้ถึงถูกเลือกเสมอ ไม่ใช่เพราะเขาเก่ง ไม่ใช่เพราะเขาหล่อ ไม่ใช่เพราะเขาเหนือกว่า แต่เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครมาเติมเต็ม เขามีชีวิตของเขา มีคุณค่าของเขา และมีความสงบของเขา และความสงบคือสิ่งที่คนจำนวนมากขาด เมื่อคนหนึ่งมีสิ่งที่คนอื่นขาด โดยไม่อวด ไม่ขาย และไม่ขอ เขาจะกลายเป็นจุดดึงดูดโดยธรรมชาติ อำนาจในความสัมพันธ์ไม่ใช่การคุมอีกฝ่าย แต่คือการไม่ถูกคุม ผู้ชายที่มีอำนาจไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายนำเสมอ แต่เขาไม่ถูกลาก เขาฟังแต่ไม่หลง เขาใกล้แต่ไม่เกาะ เขาอยู่โดยไม่สูญเสียตัวเอง และเมื่อคุณไม่สูญเสียตัวเอง คุณจะไม่ต้องแย่งอำนาจกับใคร สรุปอำนาจในความสัมพันธ์ อำนาจในความสัมพันธ์ไม่ได้ทำให้คุณได้ทุกอย่าง แต่มันทำให้คุณไม่เสียตัวเอง และคนที่ไม่เสียตัวเอง คือคนที่คนอื่นไม่กล้าใช้ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่าเขาไม่อยู่ในจุดที่ถูกควบคุมได้ อำนาจขั้นสูงสุดคือไม่ต้องขยับ แต่ทุกอย่างขยับเอง อำนาจขั้นสูงสุดไม่ใช่อำนาจที่คุณใช้ แต่คืออำนาจที่คุณไม่ต้องใช้ มันไม่ดัง ไม่รุนแรง ไม่ต้องประกาศ แต่มันอยู่ตรงนั้นจนคนอื่นต้องปรับตัวเองโดยไม่รู้ว่าทำไม คนที่มีอำนาจระดับนี้ไม่ได้ดูเหมือนคนมีอำนาจ แต่ทุกคนรู้สึกถึงมัน ทำไมบางคนไม่ต้องปกป้องตัวเองเลย เพราะเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องปกป้อง คนที่ต้องปกป้องคือคนที่ยังต้องพิสูจน์ แต่คนที่นิ่งพอไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแก้ภาพ และไม่ต้องแก้ข่าว เขาใช้ชีวิตแบบเดียวกันต่อหน้าทุกคน ไม่เปลี่ยน ไม่อธิบาย และไม่ตอบสนองต่อแรงดึง เมื่อไม่มีการตอบสนอง แรงจะอ่อนเอง อำนาจของคนที่ไม่ต้องชนะ คนส่วนใหญ่คิดว่าอำนาจคือการชนะ แต่คนที่ชนะบ่อยมักต้องเล่นบ่อย และคนที่ต้องเล่นมักถูกดึง คนที่มีอำนาจขั้นสูงเลือกไม่เล่น ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะเขาไม่เห็นคุณค่าของเกมนั้น และเมื่อคุณไม่เห็นคุณค่าของเกม เกมจะไม่มีค่าพอที่คุณจะถูกดึง ทำไมคนอื่นถึงเกรงใจโดยไม่รู้ตัว คำว่าเกรงใจไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่มาจากการรับรู้ว่า คนนี้ไม่ได้ต้องการอะไรจากฉัน เมื่อคุณไม่ต้องการการยอมรับคำชม หรือการตอบแทน คุณจะไม่เผลอขอ และเมื่อคุณไม่ขอ คนอื่นจะไม่รู้ว่าจะใช้อะไรมาต่อรองกับคุณ นี่คือจุดที่อำนาจ นิ่งสนิท อำนาจของการสม่ำเสมอในระยะยาว อำนาจขั้นสูงสุดไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์เดียว แต่มาจากรูปแบบที่ไม่เปลี่ยน คุณไม่ดีขึ้นเพื่อเอาชนะ และไม่แย่ลงเพื่อเรียกร้อง คุณเป็นคุณในทุกบริบท และเมื่อคนอื่นเห็นคุณเหมือนเดิมเสมอ เขาจะเลิกทดสอบ เพราะการทดสอบไม่ให้ผล คนที่มีอำนาจจริงไม่ดึงดูดคนเยอะ แต่ดึงดูดคนที่ใช่ อำนาจขั้นสูงไม่ได้ทำให้คุณเป็นศูนย์กลาง แต่มันทำให้คนที่ไม่ใช่ ค่อยๆถอย และคนที่ใช่ค่อยๆเข้าใกล้ ไม่ใช่เพราะคุณเปิดรับมาก แต่เพราะคุณไม่ฝืนรับ คุณไม่อธิบายว่าคุณเป็นใคร คุณใช้ชีวิตให้เห็นว่าคุณเป็นใคร อำนาจของการไม่ต้องเคลื่อนไหว เมื่อคุณไม่ถูกกระตุ้น ไม่ถูกเร่ง และไม่ถูกดึง การเคลื่อนไหวของคุณจะถูกมองว่ามีความหมาย ไม่ใช่เพราะมันใหญ่ แต่เพราะมันไม่บ่อย และเมื่อคุณขยับ คนอื่นจะหยุดดู ไม่ใช่เพราะคุณสั่ง แต่เพราะคุณไม่ขยับมั่ว ภาพสุดท้ายของอำนาจที่แท้จริง อำนาจที่แท้จริงไม่ได้ทำให้คุณอยู่เหนือใคร แต่มันทำให้คุณไม่อยู่ใต้ใคร คุณไม่ต้องคุม ไม่ต้องแข่ง และไม่ต้องชนะ คุณแค่ไม่ยอมเสียตัวเอง และโลกจะจัดตำแหน่งให้คุณเอง สรุปเป็นภาพเดียวนะครับ อำนาจที่แท้จริง เริ่มจากการควบคุมตัวเอง ต่อด้วยการคุมจังหวะ ตามมาด้วยการมีขอบเขต ลึกลงไปคือการไม่ต้องการ และจบด้วยการไม่ต้องขยับ ไม่ใช่เพราะคุณอ่อน แต่เพราะคุณไม่ถูกดึง และคนที่ไม่ถูกดึง คือคนที่ไม่มีใครลากได้คำถามสุดท้ายก่อนจบ ผมอยากทิ้งคำถามไว้ ไม่ใช่เพื่อให้คุณตอบใคร แต่ให้คุณตอบตัวเอง คุณอยากเป็นคนที่ต้องใช้พลังเพื่อให้โลกยอม หรืออยากเป็นคนที่โลกปรับตัวให้เอง อำนาจไม่ได้เริ่มจากคนอื่น มันเริ่มจากการที่คุณไม่ยอมทิ้งตัวเอง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณไม่ได้แค่เข้าใจเรื่องอำนาจ แต่คุณเข้าใจตำแหน่งของตัวเอง ในชีวิต ในความสัมพันธ์ และในโลกใบนี้ อำนาจที่แท้จริงไม่ต้องแสดง มันอยู่กับคนที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ครับ